มือปราบสัมภเวสี
ตั้งแต่ตกต้นไม้นะครับ คือตั้งแต่ต้นไม้เขาก็เลยเห็น ผีมาเรื่อยครับ
บางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น
เขาอยู่บ้านหมอปลาก็ปกตินะแต่เวลาเขากลับมาบ้านเนี่ย เหมือนเขาจะไม่พูดกับคนในบ้านเราคิดว่าต้องเป็นของในบ้านนี่แหละ
พี่เล็กหลังจากที่หมอปลามาทำพิธีวันนั้นน่ะอาการของเราเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากวันนั้นที่หมอมาทำที่บ้านก็คือตอนนั้นก็คืออาการ พี่ก็เหมือนว่ามันเหนื่อยล้ามันเปลี้ย
อ่า
ทำพิธีที่บ้านเสร็จพี่ก็ไปอยู่บ้านหมอปลาอีกสองวัน
หลังจากนั้นมีอาการอะไรอีกไหมครับ
ก็หลังจากนั้นคือไม่มีอาการอะไรปกติ
แล้วตอนนี้ ได้ทำอะไรบ้างชีวิตเราประจำวัน
ตอนนี้ก็คือแบบดูดูแลครอบครัวดูแลเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ตอนที่ว่าเรามีอาการเนี่ยกับตอนที่เราหายมันแตกต่างกันมากไหมชีวิต
จากเมื่อก่อนเราเป็นคนที่แบบ นอนแน่นิ่งอย่างเดียวแล้วมีอาการแบบคลุ้มคลั่ง ไม่ไม่ จำอะไรไม่ได้ เหมือนกึ่งกึ่งดีกึ่งบ้าอะไรอย่างเงี้ยใครๆก็ว่าเราบ้าอะไร
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
เหมือนว่าอยู่ในสังคมไม่ได้อะ
อ่าฮะ
ต้องอยู่กับบ้านตลอด
ครับ แล้วตอนนี้ เข้าพร้อมที่จะเข้าสังคมเหมือนเดิมไหม
อ๋อตอนนี้คือปกติ
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือไปไหนมาไหนได้
คือไปไหนมาไหนได้เหมือนคนธรรมดาที่ไปเที่ยวไปกินไปอะไรพบปะสังสรรค์โอเค แต่อย่างเมื่อก่อนไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
แล้วนี่ที่มาทะเลนี่คือมา
อืมคือมาพักผ่อนกับพี่สาวคือพี่สาวเขาลงมาจากเมืองนอก
คือเขาก็ทราบว่าเรา
เขาก็ทราบเพราะว่าเขาจะคอยดู ดูตลอดแล้วคอยถามเรื่องเราตลอดอะไรอย่างงี้
มีอะไรอยากจะพูดถึงหมอปลาไหมครับ
ขอบคุณมากๆที่คอยดูแลแล้วก็ทางบ้านหมอปลา พี่ก็ขอบคุณมากๆที่ว่าจาก พี่เป็นคนไม่ปกติมาอยู่ตรงบ้านหมอปลานี้แล้วเขารักษาพี่หายจริงๆ ถึงแม้ว่าทางศาสนาพี่ไม่เชื่อเรื่องตรงนี้ไง
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เล็กอีกทีแล้วก็ขอให้พี่เล็กโชคดีนะครับ
ค่ะ
ใช้ชีวิตมีความสุข
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ขอฝากแฟนๆรายการทีมงานเราเนี่ยช่วยกด subscribe กันข้างเนี่ยเพื่อติดตามผลงานของพวกเราอะเข้าใจนะฝากด้วย